สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกท่านกันเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งจะมาวิเคราะห์ว่าเลขดังตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีโอกาสออกได้ไหมนะครับเนาะซึ่งผมคิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะออกนะครับเนาะจะเป็นเลขไหนอะไรยังไงนี่นะครับ มารับชมคลิปนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เชื่อว่าถ้าเลขนี้เลขดังเนี่ยก็อีกหลายวันเนาะหวยจะออกนะเชื่อว่าสมาชิกน่าจะไปหาซื้อเลขนี้ได้แล้วนะครับเนาะก็นั่นแหละนะครับ เลขดังตัวไหนตัวนี้เลยนะครับเนาะ ก่อนจะไปดูว่าเลขตัวนี้เป็นเลขไหนเนี่ยทำไมไม่บอกอีกแหละมาดูที่ไปที่มาก่อนนะครับ ซึ่งเลขมันจะออกเหมือนกันกับในปีที่แล้วนะครับเนาะย้ำว่ามันจะออกเหมือนกันกับในปีที่แล้วนะครับ ก็ถ้าไล่มาตั้งแต่ในที่ช่วงหลังโควิดเนี่ยนะครับ มันปีที่แล้วเนี่ยมันออกเลขไหนซ้ำกัน2งวดติดๆเนี่ย ในปีถัดมาเนี่ยมันมักจะมานะครับ ตามได้ตามเลยนะครับ เหมือนในปี 64นะครับ เหมือนในปี 64 ปี 64 ปี 64นะครับ สลับในที่ในงวด16 มิถุนายนนะครับ ออก 8 8 6 1 1 7 งวดถัดมานะครับ 1 กรกฎาคมนะครับ ก็มาออกนะครับในที่ใน 5 1 7 นะครับ แล้วก็ 29 เนี่ย ในปี 65 มันจะมีเลข 17 ติดมานะครับ ไม่งวดไหนก็งวดหนึ่งแหละนะครับ ที่ 17 ติดมา 6517 ออกไหม ออกสิครับ มีออกก็ไปออกนะครับ ในวันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยมันช่วงเดียวกันเลยนะครับเนาะมันใกล้ๆกันนี่แหละนะครับ ออกไปที่ใน 4 417 นะครับ แล้วก็ 61 เนาะ3ตัวแล้วก็2ตัวเนี่ย ปี 64 ปี 64 ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มันออกซ้ำกันนะครับ 2 งวดติดๆเลยนะฮะ ก็จะเป็นในวันที่ 1 ตุลา 1 ตุลาออกไปในที่ใน 1 171 แล้วก็ 83 นะครับ ถัดมา 16 ตุลา นะครับ ก็ออกไปในที่ใน 3 372 นะครับ แล้วก็ 38 เนี่ย มันอาจจะไม่เป็น 83 เนาะเนี่ย แต่มันก็ ออกนะครับ มา 2 งวดติดเนี่ย เลขเดิมใกล้เคียงกันนะครับเนาะ ซึ่งมาดูในปี 65 ปี 65 มีไหมออกเลขนี้มีไหม ต้องมีอยู่แล้วนะครับเนาะ เพราะว่าปี 64 นี่ออกซ้ำติดๆมา 2 งวดนะครับ ปี 65 ก็มาวันที่ 16 สิงหา 16 สิงหาปี 65 ออกไปในที่ 583 นะครับแล้วก็ 42 นะครับยังไม่พองวดถัดมาก็มาออกอีกนะครับในที่ใน3 3 2 8 3 นี่แหละ เนี่ยปี6 ปี 64 มาออกปี 65 อีกนะครับ ก็แสดงว่าในปีนะครับแบบเนี้ยนะครับเรามาดูในปี 65 นะครับปี 65 มีเลขไหนที่ซ้ำกัน อ่ะนี่แหละนี่มี 8338 นะครับ ปี 66 จะมาไหม 8338 นะครับ มีสักงวดไหมมีสักงวดไหม3883 รู้สึกว่าจะมีในที่ใน 82 เนาะ 82 8338 ไม่มีมีแต่ 82 นะครับ 72 เนาะนะครับเนาะ มันอาจจะเป็นบนเป็นล่างหรือเปล่าเนาะแต่ที่แน่ๆถ้ามันมาบนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมาลองมาดูในปี 65 นะครับปี 65 เลขที่ซ้ำกันเลยเนี่ยนะครับที่ จำกันได้เนี่ยนะครับ ที่ซ้ำกันปี 65เนี่ย ที่ยังจำกันได้นะครับก็คือในปี 65 งวดของวันที่ 16 ตุลานะครับ 16 ตุลาครั้งนั้นออก 106 นะครับแล้วก็ล่างเป็น 15 ถัดมาก็จะเป็นที่ 106 อีกนะครับแล้วก็ 70 เนี่ย นี่แหละ บนเหมือนกันถ้ามันมาแบบนี้มีโอกาสที่จะมาในปี 66 มีไหมปี 66 ที่ออก 60 หรือ 06 มีนะครับออกบนเหมือนกันเลยนะครับปี 66 เนี่ย นะครับก็ วันที่ 16 เนาะ 16 เมษายนนะครับก็ออกไปในที่ใน9 906 นะครับแล้วก็ 71 เนี่ย เนาะ เดี๋ยวนี้ก็มี 06 นะฮะ แต่ 83 เมื่อกี้ไม่มีนะครับปี 65 ที่มันซ้ำกันแบบนี้ก็มีแค่ 06 เนาะนะครับแล้วมาดูในปี 66 นะครับ แล้วปี 66 มีเลขไหนที่ซ้ำกันนะครับ ปี 66 ปี 66 ก็มีในงวดของวันที่ 1 มิถุนายนนะครับปี 66 นะครับก็ใน 1 มิถุนาออกไปที่ใน 2 7 2 นะครับแล้วก็ 09 ถัดมานะครับเป็น 8 7 2 3 0 นี่แหละครับ จะเหมือนใน 65 มา 66 ไหมนะครับมาในช่วงเดือนนี่แหละใกล้ๆกันเนี่ย อันนี้เมษานะครับมารอบนี้ก็เป็นกรกฎาแล้วนะครับเนาะ ก็แสดงว่านี่แหละ 72 นะครับ 72 มีโอกาสจะมาในที่ใน 6 7 ไหมมีโอกาสนะครับมีโอกาสออกเพราะว่านะครับ มันมาแบบนี้แล้วนะครับเลขดังก็คือ 72 นะครับ 72 เลขนี้นะครับดูปี 65 มันมีเลขซ้ำกันอีกไหมที่ออกมา 2 งวดติดติด เท่าที่รู้แล้วนะครับไม่มีเลยนะครับมีแค่เลขนี้นะครับ 3003 ปีที่แล้วมันก็เว้นงวดออกนะครับ มันไม่ได้มา2งวดติดๆเหมือน72แบบนี้นะฮะ ใคร ก็มันอาจจะคาดเคลื่อนไปก็ได้นะครับเพราะว่าจำได้ว่ามันมีงวดของวันที่16 มีนาปี66เนี่ย นะครับจำได้ว่ามันออก8 7 3บน แล้วก็73ล่างเนี่ยจำได้เลยนะปกสลากบุญพเวท101เนี่ยเนาะ บางทีมันอาจจะออกเลขแบบใกล้เคียงกันก็ได้นะครับผมว่า ก็ไม่แน่นะฮะเนี่ย ใกล้เคียงกันแต่ถ้ามันจะออกใกล้เคียงกันกับในตัวเนี้ย6226นะครับผมว่ามันไม่น่าจะออกหรอกเนาะ เพราะว่ามันก็อยู่หน้าปกแล้วอะนะครับมันจะทางกองสลากอาจจะออกง่ายไปหรือเปล่านะครับ เนาะก็นั่นแหละนะครับสำหรับในปกสลากล่าสุดเนี่ยก็เข้าไปดูใน Google เนาะไปเสิร์ชดูนะครับ ก็รูปเนี้ยปีที่แล้วไม่มีนะครับมีในปีนี้นะครับก็เนี่ยนี่เลยนะครับ นี่แหละ ออกตามนี้ไหมนะครับ เนาะ ก็ไม่แน่นะครับ มีลุ้นนะครับเนาะใครที่เห็นที่เจอคลิปนี้แล้วนะครับก็รีบไปหาจับหาจองสลากนะครับผมก็ซื้อไว้แล้วนะครับก่อนจะลงคลิปนี้ก่อนจะทำคลิปผมซื้อไปแล้วนะครับเนาะ เหมาไว้แล้วนะครับเลขนี้นะฮะในแอปนะครับเนาะนั่นแหละนะครับเนาะ ก็หวังว่านะครับจะเป็นที่ที่ผมวิเคราะห์มาแล้วกันนะครับก็นำไปจับนำไปซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับซึ่งข้อมูลในที่ในก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ให้ไปอยู่นะครับในข้อมูลที่เป็นปกสลากนะครับปกสลากที่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นนะครับข้อมูลของปปส.นะครับซึ่งประวัติปปส.นะครับก็ที่ไปที่มานะครับก็มีอยู่ในตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพศเนี่ยพศแล้วก็วันเนี่ยอยู่ในนี้ออกเกี่ยวกันกับในตัวเลขนะครับที่เป็นปกแบบนี้ของในปีที่แล้วนะครับ เนี่ยออกวนเวียนอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะที่ยังไม่ออกก็คือมีตรงนี้มีตรงนี้เลขพศเลขตัดตรงนี้นะแล้วก็อันนี้งบประมาณแล้วก็ตรงนี้ก็ออกไปแล้ว3ตัว อันนี้ออกไปแล้วงวดที่แล้วนะครับนี่แหละแล้วก็ลองนำไปจับแล้วกันนะครับเนาะมันอยู่ในข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าปกล่าสุดเนาะเนี่ยมีสัญลักษณ์ปปส.นะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีกันช่วงหน้าแล้วกันนะสำหรับในที่ในเลขดังเลขนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเราพบใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ